遥か彼方あなたを思い未来の幸せを夢見てる。だからいつも忘れたくない二人の夢 Love Forever.
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Eternal Love หรือว่า Ragnarok Mobile นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะไปทำ quest ฉายานะคะที่มีชื่อว่าใต้แสงตะวันและใต้แสงจันทร์กันนะคะ แล้วทั้งสองอันนี้เนี่ยมันมีที่มานะ โดยที่ quest นี้นะคะถูกอ้างอิงมาจากเนื้อเรื่องของเกม Ragnarok เองนะคะ เป็นเนื้อเรื่องที่กล่าวถึงความรักของคู่รัก guardian นะคะที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องเมืองพรอนเทรา แล้วก็หนึ่งใน guardian เนี่ยเป็น guardian แสงตะวัน ตื่นขึ้นมาเฉพาะตอนกลางวัน แล้วจะกลายเป็นรูปภาพในตอนกลางคืน ส่วนอีกคนจะเป็น guardian จันทรานะคะ ตื่นขึ้นมาเฉพาะตอนกลางคืน แล้วก็จะกลายเป็นรูปปั้นหินในตอนกลางวันนั่นเอง ทั้งคู่เนี่ยมีเวลาพบเจอกันแค่น้อยนิดนะคะ เหมือนในวิดีโอที่เราได้ดูไปตอนแรกนะคะ ซึ่งเนื้อเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็มาอยู่ใน quest quest นี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไปติดตามความรักของทั้งคู่กันดีกว่าไปเลย มาเริ่มแรกนะคะ เราสามารถ ไปรับ quest นะคะได้จาก Tammi นะคะที่อยู่ในเมืองพรอนเทลาเวสเกตนั่นเอง โดยที่จริงๆแล้วเนี่ย quest เนี้ยมันเป็น quest คู่กันนะคะ เราจะรับจาก Tammi ก่อนหรือจะรับจาก Ambrose ก่อนก็ได้ โดยที่ Ambrose เนี่ยจะอยู่พรอนเทรา South Gate นั่นเอง เราก็รับ quest แล้วก็คุยตามปกติไปนะคะ คุยไปเรื่อยๆเลย ใน quest เนี่ย Tammi เขาจะพูดว่าประมาณว่าเขาเนี่ยเหมือนฝันอะไรสักอย่างมานะคะ แล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เหมือนแบบเป็นเรื่องที่เศร้าสร้อยมากๆ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนนี้ที่ประตูทิศใต้นะคะ ให้เราเนี่ยไปลองสำรวจดู เมื่อเรามาที่ประตูทิศใต้นะคะ เราก็จะมาเจอกับ Ambrose นั่นเอง โดยที่ Ambrose เนี่ยเขาก็เป็น quest อีก quest หนึ่งนะ เป็น quest ซ้อนทับกันนะคะ โดยที่ Ambrose เนี่ยเขาก็จะพูดคล้ายๆกันเลยว่าเขาก็ฝันถึงผู้หญิงคนนึงเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกผู้หญิงคนนี้จะอยู่ที่เอ่อพรอนเทราเวสเกตนั่นเองนะคะ ให้เราไปดูให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทั้งสองคนเนี่ยฝันถึงกันแต่ว่าจำอะไรไม่ได้นั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ย Tammi เขาก็จะยังไม่ค่อยเชื่อเราเท่าไหร่ว่าเราไปเจอมาแล้วนะคะ เขาก็เลยถามค่ะว่าลักษณะของผู้ชายที่เราไปเจอมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะต้องตอบคำถามนะคะ ก็เราก็ตอบคำถามตามที่เราเห็นมาเลยนะคะ อ่ะ เขาถามว่าชายคนนั้นผมสีอะไรนะคะ เราตอบไปเลยว่าผมสีทอง ลักษณะของเขาใส่ชุดอะไรนะคะ ตอบว่าชุดนักดาบ สัตว์เลี้ยงที่เขาติดตัวมาด้วยนะคะ คืออะไรก็คือโยโย่นั่นเอง จากนั้น quest ก็จะต่อไปได้แล้วนะคะ Tammi ก็จะงงๆว่า เอ๊ะ ฉันรู้สึกเหมือนฉันอยู่มาร้อยกว่าปีเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่จะเป็นไปได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเหมือน เอ่อ ความทรงจำบางอย่างเนี่ยหายไปนั่นเอง เขาก็จะให้เราทำ quest นะคะ เราก็ทำ quest ตามปกติไปนะคะ อันนี้ก็ไปเก็บหญ้านะคะ เราก็ไปเก็บหญ้ามา แล้วก็เอามาส่งให้ เราก็ทำ quest เรียบร้อยนะคะ เอาหญ้ามาส่งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเนี่ย Tammi นะคะ เขาก็จะเหมือนบอกว่าเหมือนคิดอะไรออกสักอย่างนะคะ ว่ามันเกี่ยวข้องกับดาบที่ทำจากหินเนี่ยแหละ แล้วก็เขาก็จะให้เราเนี่ยไปหาเจ้าดาบตัวนี้นะคะ ที่ประตูทิศใต้ เราก็ไปหาดาบอันนี้กันค่ะ โดยที่ดาบตัวนี้นะคะ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ เน่ ตรงนี้เลย ก็ถ้าใครหาไม่เจอนะคะ วิ่งมาด้านบนของเซาเกตนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ดูในแมปได้นะคะ ก็ดาบที่ Tammi ให้หานะคะ คือดาบตรงนี้นั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ย Tammi เขาก็จะให้เราไปหานักเวทนะคะ โดยที่อันนี้เราก็หยุดไว้ก่อนนะคะ เราไปทำ quest ของ Ambrose ให้เสร็จก่อนนะ เราวิ่งไปหา Ambrose ก่อนเลย อ่ะ เมื่อกี้นะคะ Ambrose เขาก็ให้เราไปหา Tammi ใช่ไหม แล้วตอนนี้เขาก็เหมือนกันนะ เขาก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าเราไปหา Tammi มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตอบคำถามเขาค่ะว่า Tammi ลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราตอบไปเลย ผมสีอะไร สีฟ้าเข้ม ลักษณะของนางใส่ชุดอะไรนะคะ เป็นชุดนักดาบ สัตว์เลี้ยงที่นางมีอยู่นะคะ เป็นปอลิงนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ Ambrose เขาก็จะให้เราไปตักน้ำนะคะ เพื่อเอามาล้างหน้านั่นเองนะ เดินไปตักน้ำมาเรียบร้อยนะคะ ให้กับ Ambrose แล้วเนี่ย เขาก็จะถามถึงรูปภาพนะคะ ที่อยู่ทางประตูทิศตะวันตกนั่นเอง ซึ่งรูปภาพอันนี้ก็น่าจะเป็นกรอบรูปของ Tammi เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ประตูทิศตะวันตกกันนะคะ อ่ะ ภาพนะคะก็จะอยู่ที่ประตูทิศตะวันตกนะคะ อยู่บริเวณตรงนี้เลย อยู่ออกมาออกประตูมาก็เจอเลยนะ เอาจริงๆแล้วคืออยู่ใกล้ๆเลยนะคะ เป็นรูปภาพ เอ่อ เป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ก็เราก็พูดคุยกับรูปภาพได้เลย จากนั้นเนี่ย Ambrose เขาก็จะให้เราไปหาวิสาจคนหนึ่งที่เมืองเกฟเฟนนะคะ เหมือนกันกับ ทาง Tammi เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกิฟเฟนกันเลย พอมาถึงเจอกับอเลียสเตอร์นะคะ เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองเป็น guardian ที่แข็งแรงมากๆ แล้วก็คอยปกป้องพรอนเทราอยู่นั่นเอง แต่ว่าเนื่องจากเขาเอาพลังของจันทราเนี่ยให้กับทาง Ambrose เพราะฉะนั้นในช่วงของตอนกลางวันเนี่ย Ambrose ก็จะกลายเป็นหินนะคะ แล้วก็เอาพลังของตะวันเนี่ยให้กับ Tammi Tammi ก็เลยกลายเป็นภาพวาดในตอนกลางคืนนั่นเอง และเขาก็บอกว่าเนื่องจากเกิดภัยพิบัตินะคะ ที่เกิดจากสุริยุปราคา ความทรงจำของทั้งสองเนี่ยถูกดูดเอาไว้ใน Book of Memory นั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องไปตามหาเพื่อค้นหาความทรงจำของทั้งคู่ค่ะ เขาจะให้เราเข้ามาในห้องสมุดนะคะ และเราก็มาค้นหาหนังสือที่มีชื่อว่า Book of Memory นั่นเอง เดินเข้ามาก็เจอแล้วนะคะ ก็เอากลับไปให้นั่นเองเนอะ เมื่อเราไปหาอเลสเตอร์และเอาหนังสือให้แล้วนะคะ เขาก็จะบอกให้เราเนี่ยเอาหนังสือเนี้ยไปให้ทั้ง Tammi และ Ambrose นะคะ ซึ่งก็จะทำให้คืนความทรงจำของทั้งคู่นั่นเอง เมื่อเข้ามานะคะ มันก็จะเป็นเหมือนความทรงจำของทั้งคู่นะคะ ที่ขาดหายไปนั่นเองนะคะ เป็นเนื้อเรื่องว่า เอ่อ ทาง Tammi เนี่ยจะกลายเป็นภาพวาด แล้วก็ Ambrose จะกลายเป็นรูปปั้นหินนั่นเอง มีความเศร้าๆอ่ะ ณ จุดนี้ เป็นคนรักเก่าก็มานะ อ่ะ เขาก็จะระลึกความทรงจำได้แล้วนะคะว่าเขาสองคนเนี่ยเป็นการเดียนนะคะ แล้วก็รักกันนั่นเอง เพราะว่าสงครามเคออสนะคะ ซึ่งมันเป็นสงครามที่แบบ Dark Lord เนี่ยเข้ามาโจมตีที่เมืองพรอนเทรานั่นเองนะคะ แล้วเขาเนี่ยเป็น guardian ไงทั้งสองคนเป็น guardian เพื่อที่จะปกป้องชาวบ้านนะคะ ให้ปลอดภัย เขาก็เลยร่วมมือกันนั่นเองนะคะ จากนั้นพอเรามาหา Tammi นะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ เหมือนเป็นภาคต่อนั่นเองนะ ความทรงจำของ Tammi ก็จะเป็นภาคต่อตอนที่สู้กับ Dark Lord นั่นเองนะคะ นี่ค่า Dark Monster Illusion นะคะ ตัวนี้เลย ทั้งสองคนนะคะใช้พลังต่อสู้กับ Dark Illusion จนหมดเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับล้มลงไปนะ ซึ่งตอนนี้อเลสเตอร์เขาก็โผล่มานะคะ โดยที่เหมือนประมาณว่าเขาพูดประมาณว่าก็ดีแล้วถ้าเจ้าเป็นคนธรรมดาเจ้าก็จะไม่ต้องกลายเป็นหินแล้วก็ไม่ต้องกลายเป็นรูปภาพอีกต่อไป แต่ว่าเขาจะจำกันไม่ได้นั่นเองก็เหมือนกับที่เราไปทำ quest อยู่นะคะ ก็คือเราไปเจอ Tammi กับ Ambrose ใช่ไหมแต่เขาจำกันไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็คือเขากลายเป็นมนุษย์ไง เฮ้ย มันช่างเลวร้าย แล้วมาถึงตรงนี้นะคะ ทั้งสองก็มาเจอกันค่ะ อ้ายตายแล้ว มีความมุ้งมิ้งสุด แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนอเลสเตอร์นะคะ จะเรียกพวกเขานะคะ แล้วเขาเป็นผู้มีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะต้องไปหานั่นเอง สุดยอดเลยอะ เป็นฉันนะจะหนีตามกันไป <laughs> เออ และอเลสเตอร์นะคะ เขาก็บอกว่าเขาก็อยู่มาร้อยกว่าปีแล้ว เขาอยากจะเอาพลังที่เหลือนะคะ ให้กับลูกๆของเขานั่นเอง ก็คือ Ambrose และ Tammi นั่นเองนะคะ เขาก็ให้ทั้งสองนะคะ เลือกว่าจะเอาแบบไหน เออ หมายถึงว่าจะให้ Ambrose กับ Tammi เนี่ย เลือกจะเป็น guardian ต่อไป หรือจะเป็นคนธรรมดานั่นเอง คือถ้าเป็น guardian ก็จะต้องกลับไปเป็นรูปปั้น ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาก็จะสามารถรักกันได้งี้ อยากให้เจ้าเลือกแบบไหน โอ้ย เป็นคนธรรมดาไหมอ่ะ ไม่ต้องเป็น guardian เพื่อปกป้องหรอก ตอนทุกคนปกป้องตัวเองได้ <laughs> ดีไหมอ่ะ เราควรจะรักกัน เราจิ้มว่าเป็นคนธรรมดาแล้วกันเนาะ Ambrose ก็จะบอกว่าข้าก็อยากทำแบบนั้น แต่ตัวข้ากับ Tammi มีสิ่งที่ต้องทำอยู่นะคะ ซึ่งต่อให้เราเลือกอะไรเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยก็ยังจะเลือกที่จะเป็น guardian อยู่เสมอ ก็คือเหมือนกับ quest เขามาให้แบบเนี้ยเนาะ ให้ทั้งสองคนเนี่ยยังเป็น guardian นะคะ กลับไปเป็น guardian กันเหมือนเดิม ก็คือมีหน้าที่รับผิดชอบ สุดยอดจริง อเลียสเตอร์ก็บอกว่าไม่เสียแรงที่เป็น guardian ที่ข้าสร้างนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเอาพลังทั้งหมดส่งไปให้กับ guardian เน่เรียบร้อย ส่งพลังไปเลย เมื่อส่งพลังเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็นี่เลย quest ก็จบแล้วนะคะ และเราก็ได้ฉายามานั่นเอง ฉายานะคะ เราสามารถเข้าไปดูได้ที่คู่มือนักผจญภัยนะคะ แล้วก็ไปดูด้านบนเลยนะคะ มันก็จะมีขึ้นให้ว่าฉายาเนี่ยได้มาแล้วนะคะ นี่ใต้แสงจันทร์ ผู้หญิงเป็นใต้แสงจันทร์นะคะ ผู้ชายเนี่ยจะขึ้นว่าเป็นใต้แสงตะวัน ตัวนี้ เอช พี บวกสี่นะคะ ก็เลือกเอาไว้เพื่อที่จะเพิ่มค่า status นั่นเอง ฉายาก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ นำหน้าชื่อของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างคะสำหรับ quest ใต้แสงจันทร์ใต้แสงตะวันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างสนุกมากๆ แล้วก็มีความซึ้งมากๆ Ragnarok เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างมี story ที่น่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำ quest เนี่ยอย่าลืมอ่าน quest กันด้วย วันนี้หวังว่าทุกคนคงชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็คงเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนในการทำ quest ด้วยเดี๋ยวตอนจบเราไปดูภาพวิดีโอเต็มๆกันนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของ Ambrose แล้วก็ Tammi นั่นเอง การ์เดียนแห่งพรอนเทรา วันนี้ก็กูลาไปก่อนแล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Ragnarok Eternal Love ไปแล้ว บ๊ายบาย
さよならとつぶやいて泣いた君に背を向け歩いた。必ず帰るからと青い空に約束。
空に浮かんだ雲ならあなたにも届くの。
君に伝えたいから
この空の
あの雲を追いかけて遥か彼方あなたを思い未来の幸せを夢見てる。だからいつも忘れたくない二人の夢 Love Forever。
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่กุ๊กกูนะ